เมืองการบินภาคตะวันออกนะก็
อืมครับ
รอกันมานานนะครับเมื่อวานนี่ก็มีเรื่องของ เอ่อการเซ็นสัญญาเหมือนกันใช่ไหมครับคุณณชัยครับเมื่อวานนี่ก็มีข่าวข่าวข่าวใหญ่เลยฮะสำหรับในแง่ของเมืองการบินภาคตะวันออกโดยบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นหรือว่า
ครับ
UTA นะครับเมื่อวานก็มีภาพข่าวนะฮะถ้าเราได้เห็นกันในสื่อเมื่อวานก็เห็นได้ชัดว่าก็มีเรื่องของการเซ็นการแถลงข่าวร่วมกันนะครับลงนามในข้อตกลงบริหารสัญญาร่วมลงทุนโครงการ พัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกนะฮะโดยจะเริ่มพัฒนา Airport City ขึ้นมาก่อนและก็โครงสร้างพื้นฐานหลักๆก็เห็นว่าจะเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้เลยนะฮะอันนี้มีเจ้าสัวคีรีไปนะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยฮะก็ถ้าดูนะมีเจ้าสัวคีรีนะฮะมี
ครับ
อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวขอดูภาพอ่ะอันนี้จะมีอีกท่านก็คือ ท่านกัปตันเต๋
อ่าครับ
พุทธิพงศ์นะฮะปราสาททองโอสถอันนี้ก็ทางทางทางบางกอกแอร์เวย์
ครับ
แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งก็มีคุณกวินด้วยนะ
อ่าครับผม
อันนี้ลูกชายคุณคีรีอันนี้ก็
ครับ
ก็จะอยู่ในส่วนของ BTS แล้วก็ในส่วนของบางกอกแอร์เวย์นะฮะที่เป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ อาจารย์จุฬานะฮะดรจุฬาเนี่ยคุณจุฬาสุขมานพ
อืม ครับ
นะฮะก็เลขาธิการของ
อืม
ตัวของ อี ซีนะฮะก็เนี่ยฮะก็มีการเซ็นกันแล้วก็ถือว่าจุดเริ่มต้นนะ
ครับ อืม
ก็รอกันมานานคุณณชัยฮะเมืองการบินภาคตะวันออกเนี่ย
ครับครับ
โครงการตรงนี้นะฮะ สองจุดเก้า แสนล้านนะคุณณชัย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงก่อนหน้านี้มันก็มองว่าอ้าวเมื่อสามสนามบินไม่ขยับ และอู่ตะเภาจะขยับได้หรือเปล่า
นั่นอืม
อ่าเพราะมันมันคนละมันคนละกลุ่มกันเนาะ อ่าทาง อะไรนะรถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ ซี พี
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่ยังยังไม่ไม่คืบหน้าอะไรนะ
ครับ
อ่าในในบางบางบางเมืองการบินภาคตะวันออกตอนนี้เริ่มมีความคืบหน้าแล้ว
ครับ
นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะว่าเราจะได้ ไปใช้บริการ
โอ้
อู่ตะเภากันสักหน่อยไหมอืม
เอ้ยรอแล้วรอเล่า
รอแล้วรอเล่า
นะครับรอแล้วรอเล่าจริงๆครับอืม
เนี่ยฮะ หกพันห้าร้อย ไร่นะ
ครับ
อ่านะฮะก็จะยกระดับเป็นโครงสร้างพื้นฐานการบินระดับโลกมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคุณณชัยว่าถ้าเราจะเป็น Aviation Hub เนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีพวกนี้ดูด้วยนะ
ครับ ใช่
อ่าเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าพอหลังจากมีการลงนามกันแล้วเนี่ยในแง่ของความเป็นรูปธรรมในแง่ของการลงทุนเนี่ยจะขยับขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าว สำหรับนักเดินทาง ถือเป็นข่าวดีนะนะอย่างน้อยมีทางเลือกนะ
คือคือแต่แต่ของบ้านเราเนี่ยอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆและเกี่ยวกับข้องกับอะไรสับนะคือ
อ่าครับ ครับ <laughs> ครับ
คือมันจะต้องเหมือนกับว่ามันจะต้องมี
อืม
แบบ คือ คือมันกว่ามันจะเริ่มต้นโครงการได้กว่าจะแบบโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดนะนะ
ครับ อืม เออ <laughs> เออ
มัน มันมันไม่เหมือนอย่างอย่างอย่างจีนนะคิดคิดปีนี้
เออ ครับไป
คิดคิดเดือนนี้เดือนหน้าทำแล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ของเรานี่โอ้โหรอไปเหอะก็ต้องต้องมีเรื่องนู้นเรื่องนี้คือมันมีขั้นตอนเยอะ
เออ ใช่ไหม เออ อืมอืมอืม
แล้วก็มันจะมีเอ่อด้วยข้อกฎหมายเนี่ยคุณณชัยครับมันก็ข้อกฎหมายบ้านเรามันเยอะยุ่มยิมนะ
อืมเออข้อกฎหมายบ้านเรานี่เป็นอะไรที่แบบว่า
อือหือ
มัน
ครับ
ทุกคนก็กลัวกลัวติดคุกอ่ะอ่ะเออนะนะเข้าใจว่างั้นเออ
อืมอืมอ่าอ่าหนึ่งห้าเจ็ดมันค้ำคออ่ะ หลังจากเป็นมันก็เลยทำให้ข้าราชการบางอย่างก็ต้องโอ้กองแล้วกองอีกคืออย่างน้อยฉันต้องไม่โดนแหละถ้าฉันเซ็นไปอะไรประมาณเนี้ยเออก็เลยช้าไง
อืม อืมครับครับเหมือนเหมือนกรณีของคุณ
ครับ
พิพัฒน์หรือเปล่าเรื่องของ พี เอส ซี เนี่ยบางทีบางทีเขาก็คงอาจจะให้แบบเอ้ยไปดูให้ถ่วนที่ทวนทวนทีหน่อย
อ่าใช่ใช่ เออ เออหรืออาจจะเฮ้ย
อ่าใช่ไหม
รอรัฐบาลใหม่เลยไหม
เออจะรอ
อย่างเงี้ยเออคืออย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยถ้าเซ็นไปแล้วมันผูกตัวเองไงเออก็อาจจะกังวลตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แหมจริง
เออ ครับ <laughs> ก็นะ
ๆยุ่มยิ้มมากอ่ะ
เออนะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ก็ก็ยังเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับครับ อืม